ฉากที่ 6 มิตรภาพบนเส้นด้ายและจุดก้าวกระโดดของนิวเคลียร์ ฮิตเลอร์นั่งเขียนจดหมาย มือเขียนอย่างตั้งใจ รอบตัวมีจดหมายเก่าของไอน์สไตน์ที่เขาเก็บไว้อย่างดี ทุกฉบับเต็มไปด้วยคำอธิบายทฤษฎี และบางครั้งก็มีอารมณ์ขันแฝงอยู่ ฉันเชื่อว่าความรู้เป็นสิ่งที่ควรแบ่งปัน แม้บางครั้งผู้รับจะอยู่ในเงามืด แต่ความรู้คือแสงสว่างเสมอ เฮ้อไอน์สไตน์เขายิ้มเล็กน้อยพับจดหมายใหม่ที่เขาเพิ่งเขียนเสร็จ ก่อนจะส่งมันออกไปกับผู้ส่งสารพิเศษ ตัดภาพไอน์สไตน์ในบ้านเล็กของเขาอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เปิดจดหมายฉบับใหม่ อ่านด้วยรอยยิ้มบางๆเขาค่อยเขียนตอบกลับไปอีกครั้ง ทุกจดหมายเต็มไปด้วยการแลกเปลี่ยนความรู้ความเห็นเกี่ยวกับจักรวาล และบางครั้งก็เรื่องส่วนตัว เด็กหนุ่มคนนี้เขามีบางอย่างในใจที่ฉันไม่เข้าใจนัก แต่เขากระหายความรู้จริง จดหมายทั้งสองฝั่งเดินทางไปมานับสิบฉบับตลอดหลายเดือน ความสัมพันธ์แปลกประหลาดนี้เริ่มก่อตัวขึ้น ไอน์สไตน์เริ่มมองฮิตเลอร์เป็นนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ส่วนฮิตเลอร์เองเริ่มเคารพไอน์สไตน์ในฐานะเพื่อนทางจดหมายมากขึ้น กลับมาที่ห้องทดลอง เครื่องจักรขนาดใหญ่ส่งเสียงดัง สตีเวนกับเอดิสันเฝ้าหน้าจอ ข้อมูลจากจาวิสกำลังประมวลผล จาวิส จาวเจก นิวเคลียร์ ความคืบหน้า50,000ความเสถียรของสมการพลังงานปรมาณูเพิ่มขึ้น 20%ภายใน 3 เดือนที่ผ่านมา เอดิสัน นี่มันเร็วเกินไป เรากำลังจะสำเร็จเร็วกว่าที่โลกควรจะเป็น ถ้าสำเร็จจะไม่มีใครหยุดพวกเราได้แล้ว ฮิตเลอร์เดินเข้ามาถือจดหมายฉบับล่าสุดจากไอน์สไตน์ในมือเขาวางมันบนโต๊ะ ยิ้มมุมปาก เขาให้คำตอบบางส่วนกับเรา อีกไม่นาน เราจะไม่ต้องพึ่งเขาอีก เราจะก้าวข้ามเขา แต่ฮิตเลอร์ นายจะไม่บอกเขาหรอว่าเรากำลังสร้างอะไร ฮิตเลอร์มองออกไปนอกหน้าต่าง ใบหน้ามืดมนในแสงเงาเครื่องจักร เขาไม่จำเป็นต้องรู้ จนกว่าทุกอย่างจะสายเกินไป กล้องค่อยซูมออกไปให้เห็น แกนเครื่องปฏิกนิวเคลียร์ต้นแบบที่ส่องแสงสีฟ้าอ่อนกลางห้องกำลังจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์เร็วเกินไปกว่าที่โลกจะตั้งตัวทัน